สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ ที่ 2 ธันวาคม 2565 ครับผม วันนี้เราจะชั่งวัวนะครับ ชั่งวัว 6 ตัวครับ ไปอำเภอสะไครจังหวัดหนองคายครับผม หนองคายเนาะสะไครนะ 6 ตัวครับผมกิโลกรัมละ 90 บาทครับพร้อมขึ้นรถเย็นนี้นะครับ ไปให้พี่น้องทางภาคอีสานทดลองขุนดูครับ เป็นวัวเปลี่ยวพม่าครับผม เดี๋ยวเตรียมพร้อมสักครู่นะครับเตรียมกิโลกันนะ ชั่งกิโลแล้วก็จดไว้ไปให้เขาเลยครับว่าตัวไหนหนักเท่าไหร่นะครับ นี่ มารอแล้ว2 ตัว
แต่ยังไม่เลิกกันนะ
ยังไม่เลิกเลยไก่ นี่ครับ
แกไม่มีแก
กุญแจไม่มีครับลูกพี่อาร์ตยังไม่เอามา
30,000 กว่าแล้วก็
นี่นะครับ
ใครมาดูอ่ะ
รอคนมาเปิดกิโลแป๊บหนึ่งนะครับ รอลูกพี่อาร์ตแป๊บหนึ่งมัดก่อนนะ
ลองตัวละ 4,500 34,500เออให้เขาต่อเลย
ขี้วัวก็มีขายนะครับ <coughs> ขี้วัวเนี่ยกรอกไว้แล้วรอแล้ว ฝ่ายขายพร้อมแล้วฝ่ายซื้อมาได้เลยครับ กระสอบละเท่าไหร่นะรวยนะ
ละ20ครับ
กระสอบละ20 บาทครับ อาร์มเสียบปลั๊กเลยเซ็ตกิโลเลย หัวหน้าอาร์ม
เดี๋ยวไปอีก
เนี่ย
เปิดให้ครับ
ใครมาซื้อเงาะวันนี้กัน
หาดใหญ่สงขลามาวันนี้
20,000 กว่า
มาเขาอยากได้วัวตัวเมีย เขาไม่เคยมาเขามาดูก่อนวันนี้ โอกาสดีครับพี่น้องชาวหาดใหญ่ครับสงขลา
ขึ้นได้เลยครับ
เขาเคยดูแต่ใน YouTube เขามาธุระแถวภาคเหนือพอดีเลยแวะมาดูตลาด ว่าเป็นยังไง สอบถามค่ารถอะไรกันเรียบร้อยแล้วเขาอยากได้ตัวเมียไปเลี้ยงนะครับตัวเมียแม่ลูกประมาณนี้ อาร์ตเอาอะไรจดอ่ะ <laughs> สีเมจิกเขียนให้เลยดิ พร้อมครับผมพร้อมครับตัวแรกเลยครับ
ฮะ
300กว่าละมั้งแบบเนี้ย
320
เชือกติด เฮ้ย300กว่าเว้ย เฮ้ย375ครับ375นะ
หนักเลยวะ
หนักว่ะ เดินหน้าได้ไหม
กลับนี้ก็ได้วะ
เลี้ยวกลับอ่ะ
เกินไหมเกินโควต้าไหม
โอ้โห หนักดีหนักดี เซตศูนย์ยัง มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้แก่จริงๆ343ครับ ตัวนี้343
เจ๋งวะที่มันหนักอะ
มารับเลยตัวนี้น่าจะหนักอยู่ ตัวที่3ครับ โอ้โห417ครับ 417ตัวนี้ เดี๋ยวรอกิโลแป๊บนึง เดี๋ยวรวยเดี๋ยวรวยเซตศูนย์ก่อน นี่เซตศูนย์ให้นะปั๊บนี่มาเลย ไม่ได้ว่ะนี่มัน200กว่าว่ะอาร์ต อ๋อ300นิดนิด306 โลครับ ตัวนี้306พ่นสียัง ตัวนี้306 โล นี่กิโลละ90 บาท90ไปขุนที่หนองคายครับ ยังเหลืออีก2ตัว
เป็นไรไม่ได้400 บาท
ครับ ครับครับนี่ครับ ได้ครับโทรมาก่อนนะครับครับผม
นี่เป็นไกด์นะ
หลวงพ่อหลวงพ่อ358 กิโล ตัวนี้358เบอร์5
ลงหน่อยพ่นสีหน่อยครับ
ตัวนี้ตัวที่6ครับ ตัวสุดท้าย แม่นว่ะ349ครับ
ให้รวยจับหน่อย รวยคู่บะมันใหญ่
เอามามั้ง
เอามาชั่งเลยก็ได้
ตัวนี้349กิโลกรัมครับ นี่นะครับประมาณนี้ครับผม349นะตัวนี้นะหนัก349ตัวนี้หนัก417กิโลกรัมครับตัวนี้หนัก417กิโล หนักดีจัง
โทรมายังดีไอโบ โทรมา ลองตัวอะไรจะเอา5 ตัว
ลองดู
4-5 อยู่ด้วยโทรมาทีแยก5
ตัวนี้เบอร์2นี่ตัวหนึ่งนะ375นะครับตัวนี้375นะตัวนี้นะ ย้ำกันอีกทีครับย้ำน้ำหนักกันนะครับ ตัวนี้343กิโลครับแก่ๆครับแบบนี้นะครับ ตัวนี้358กิโลกรัมครับ ชุดนี้ไปจังหวัดหนองคายนะครับ ซื้อขายกันแบบชั่งกิโลครับ กิโลกรัมละ90 บาทครับผม นี่ครับ 6 ตัวครับไปลองขุนดูครับ
ไก่นี่แรง แรงดีอยู่ก็ตีขาอยู่ไว้ไก่ใหม่ยัง
ไปลองให้พี่น้องหนองคายขุนดูนะครับ
แต่ดูวิถ้าจะรวมมันตกเท่าไหร่ เขาสั่ง350
เกิน
เกินไป20 โลไม่เป็นไรแล้วมั้ง
ยากเด้ซื้อเป็นกะชั่งกิโลให้เขาเนาะ ยากว่ะดีกว่า ซื้อตัวดีกว่าวะ เนาะ ซื้อเป็นตัวไม่ต้องชั่ง
ซื้อเป็นตัวเขาก็ว่าตัวเล็กตัวใหญ่เขาไม่ได้ซื้อยกกับเขามันคุยยากเราตัวเล็กให้เขาเขาก็ว่าเอาตัวโตให้เขาเขาก็ว่า
ตัว เอา ก็แล้วแต่
358 โลไม่เป็นไรไม่รู้
เฉลี่ย 358นี่ ตามนี้นะครับกิโลละ90 บาทครับที่วังประจบมาซื้อได้เลยครับยังมีอีกเยอะ
สั่ง350ส่ง358ไม่มีปัญหา